สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่อง Gazang Zpt นะคะ เย้ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิว Pop It ค่ะ ก็คือ Pop It นะคะ เป็นของเล่นที่ฮิตมากใน TikTok แล้วก็ในช่วงโควิดตอนนี้นะคะ คือเราก็ได้ทำการสั่งมาแล้วนะคะ คือเราสั่งมานานมากเลยแต่ว่าไม่มีโอกาสได้รีวิวสักทีนะคะ ก็ Pop It นะคะที่เราจะมารีวิวในวันนี้ก็คือจะเป็นแบบไอศครีมแท่งแบบนี้เลยนะคะ เป็นสีพาสเทลน่ารักมุ้งมิ้งมากๆเลยทุกคนดู ก็ เรานะคะได้สั่งอันนี้เราสั่งมาใน Shopee นะทุกคนใน Shopee ก็ราคาก็ น่าจะประมาณ 69 หรือเปล่า คือเราไม่แน่ใจนะคะทุกคนแต่ว่ามาจากต่างประเทศนะคะ มันจากจีนก็ จำราคาไม่ได้แล้วเหมือนกันน่าจะประมาณ 113 บาทนะทุกคน อันนี้รวมค่าส่งด้วยนะ เราก็ไม่แน่ใจ อันนี้นะคะเรา คือแบบรอนานมากเลยทุกคนกว่าจะมานี่คือเรารอเป็นอาทิตย์เลยนะ ก็คือสำหรับใครที่อยากสั่งนะคะ ต้องรอจากต่างประเทศก็ต้องรอ ก็มีโอกาสได้มารีวิวแล้วนะคะ ก็คือ มันจะเป็นของเล่นยางซิลิโคนแบบนี้ทุกคนแบบ ซิลิโคนแบบนี้เลยนะ แล้วคือซึ่งมันจะมีทั้งของทำเหมือนแล้วก็ของแท้นะคะ ซึ่งนี้เป็นของทำเหมือนนะคะ แต่ว่าทั้งของแท้แล้วก็ของทำเหมือนมันก็เล่นได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่า มัน คือมันจะเป็นของเล่นแบบนี้ทุกคน แล้วก็แบบกดๆมันก็จะมีเสียงแบบนี้ ก็คือมันฟินมากทุกคนมาช่วยคลายเครียดนะคะ แล้วก็เล่นได้สนุกมาก คือมันมีวิธีเล่นหลายวิธีมาก เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เราจะมาถ่ายกันอีกทีนะคะ
เดี๋ยวเราจะมา
กดให้ดูกันเลยนะคะ เพราะว่าวิธีการเล่น basic ของเจ้าตัว Pop It ก็คือการกดนะคะ แล้วก็จะมีเสียงฟิน ฟิน ฟิน แล้วก็ป๊อปป๊อปแบบนี้นะคะ ก็คือ คลายเครียดมากๆเลยนะคะ
โอเค
แล้วก็จะมา ฟังเสียงเจ้าตัว Pop It กันเลยนะคะนี่ มันจะมีสองด้านนะคะทุกคน ด้านป๊อปกับไม่ป๊อปนะคะ ก็คือเราเห็นใน TikTok เขาฮิตกันมากเลยทุกคน เดี๋ยวจะ insert รูปภาพมาให้ดู จากที่ทุกคนได้เห็นไปนะคะก็คือ ฮิตแบบฮิตจนเราอยากซื้อมากเลยทุกคนแล้วก็ซื้อแล้วก็รอนานมากทุกคนคือแบบ ต้องรอเป็นอาทิตย์รอเป็นเดือนกว่าจะได้นะคะและในที่สุดก็ได้มาสักทีก็เสียงฟินมากเลยนะคะทุกคน เมื่อกี้ทุกคนก็ได้ ฟัง ASMR ไปแล้วนะคะก็คือ Pop It นี่คือมันจะมี ด้านฟินกับไม่ฟินนะคะด้านกดยากกับไม่กดยากด้านฟินก็จะเป็น ด้านที่มีเสียงนะคะก็กดง่ายแล้วก็ส่วนด้านที่ไม่มีเสียงเนี่ยก็คือเป็นด้านกดยากแล้วก็แบบ กดยากยากนะคะก็มันจะไม่ฟินเพราะว่ามันไม่มีเสียง ใครได้ติดตามที่เราลง story ไปใน YouTube นะคะก็จะเห็นว่าเราได้ทำการรีวิว Pop It ไปแบบสั้นๆก็คือแบบ ASMR นะคะทุกคน เดี๋ยวจะ research มาให้ดูก็นั่นแหละค่ะที่ทุกคนได้เห็นไปก็ เราได้ทำการรีวิวไปแล้วแบบ ASMR นะคะ ก็คือก็มีคนดูเยอะอยู่แต่ว่า เอาจริงๆคือคนดูมันไม่เยอะเลย แบบ คนดูน้อยมากเลยทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะเราก็ไม่ได้แคร์เรื่องนั้นนะคะ ก็แคร์เรื่องที่ว่าเราจะรีวิวได้หรือเปล่าอะไรแบบนี้ ก็จะตัว Pop It นะคะมันจะมีหลายคุณภาพหลายแบรนด์หลายแบบหลายลายหลายสีแล้วก็หลายราคานะคะ อันที่เราว่าน่าจะถูกที่สุดก็น่าจะเป็น Lazada นะคะทุกคนเพราะว่า Lazada ของมันถูกแล้วก็ดีด้วยนะคะส่วนอันนี้นะคะของเรานะคะสั่งมาจาก Shopee นะคะก็ ของ Shopee นะคะก็จะแพงหน่อยแต่ว่าถ้าไปพวก ในเว็บ Amazon หรือว่า ของหรือว่าเว็บไซต์ที่เขาขายของออนไลน์ของอเมริกานะคะก็จะเห็นว่าจะมีทั้งของทำเหมือนแล้วก็ของแท้ คือเราแนะนำว่าให้ซื้อใน Lazada ดีกว่าเดี๋ยวซื้อใน Shopee เหมือนเราถ้าใครสะดวกจะซื้อแอปไหนก็ซื้อได้เลยค่ะมีขายทั้ง Shopee เว็บ Amazon ของอเมริกาแล้วก็ Facebook กับ Lazada แล้วก็หลายร้านเลยนะคะหลายเว็บไซต์เลยที่เขามีขายกันตามออนไลน์ในแอปพลิเคชันต่างๆนะคะ ก็มันก็ดีนะทุกคนเพราะว่า ช่วงโควิดแล้วก็อย่าออกไปข้างนอกนะจริงๆมันมีขายข้างนอกนะคะทุกคนแต่ว่าเราไม่แนะนำให้ไปซื้อเพราะว่าช่วงนี้โควิดคือระบาดแรงมากทุกคนห้างก็ยังไม่เปิดเลยคือเราจะไปห้างอยู่แต่ก็ไม่ได้ไปสักที ก็สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะเดี๋ยวทำไมมันจบไวจัง ก็สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าทุกคน